น้องขายอยากกินไปกิน
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องนาวบังเบบี้คิดนะคะ
พบกับช่องนาวปางเบบี้
วันนี้เราก็จะมาทำคอร์นดอกนะคะ
คอร์นดอกอุปกรณ์มีอะไรบ้าง บอกเลย
มีฮอทดอกค่ะ
เด็กขนมปัง ฮอทดอก
มีกะมะม่วงค่ะ
มะม่วง
มีไข่ค่ะ
มันฝรั่ง
มีไข่
ไข่ไก่
ค่ะไข่
แล้วก็ชีสค่ะ
โอเค ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะปอก เปลือกมันฝรั่งแล้วก็เอาไปนึ่งกันนะคะแล้วค่อยมาบดเนาะโอเค ใครพร้อมแล้ว ยกมือขึ้น ไป ลุย
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
ไหนโชว์หน่อยเร็ว เมนูอะไรนะคะ
คอนดอก
คอร์นดอกโอเค มาเดี๋ยวแม่จะ หั่นให้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ว้าว
ขอหน่อย
นี่นี่นี่
ขอหน่อย
โอ้ ว้า
แม่ขอหน่อย
ว มาเดี๋ยวทุกคนลองชิมกันนะ
โอ้มีอันใหญ่ด้วย
ขนมปังโอเค เดี๋ยววันนี้ทุกคนขอตัวลาไปก่อนดีกว่า ขอตัวลาไปก่อน ไปกินกันนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย